นี่นะจะมาแบ่งภาพเต็มหลังให้ดูนะครับ อย่างแรกใส่กระดาษให้เรียบร้อยนะแล้วเราก็เชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยเลย อ่ะอันนี้ผมจะมาทำตัวอย่างนะช้าๆเลย ให้ไปที่ขนาดบอร์ดรูปวาดรูปเขาว่าไม่ได้อัพ iPad มาที่700คูณ900นะ เสร็จปุ๊บ ให้กดยืนยันปรับภาพสักนิดนึง แล้วอันนี้เราต้องหมุนภาพกลับด้วยสมมติว่าด้านนี้นะมันจะปริ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งเรากลับก่อนเลย พอเสร็จปุ๊บให้มากดคำว่าแยก ปรับตรงนี้นะครับให้เหลือ22เนี่ยจะได้เป็นภาพเต็มหลังแบบนี้นะเราจะลองปริ้นให้ดู ปุ๊บเนี่ยมันมีเส้นขอบ guideline ใช่ไหมครับให้มาที่ตั้งค่าด้านซ้ายมือ แล้วเอาแถบขอบออกปุ๊บเนี่ยครับแล้วส่วนตรงนี้จะปรับความเข้มความหนา ปรับเป็น4 5 6แล้วแต่ความชอบความเข้มเลยนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะลองไปให้ดู สวยอยู่นะ
อืมเส้นโคตรสวยอะ
นี่เป็นที่สองนะ แผ่นที่สองเราใส่ไปแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่าต้องการพิมพ์ต่อหรือไม่ให้กดยืนยันแผ่นที่สองก็จะมา แผ่นที่สี่ให้ที่ซ้าย ใครดู เส้นเริ่มเทิมเลย อย่างนี้เข็มต้องมีเบอร์11 15แผ่นที่สี่ ลบ
อืม
แผ่นที่ห้า ใส่เข็มใส่เอ็น เข้าตาเข็มเนี่ย แค่นี้ครับเป็นอันจบเดี๋ยว ภาพที่เราจะได้กับประมาณนี้เลย นี่ เต็มหลัง4แผ่น นี่นะจะมาแบ่งภาพเต็มหลังให้ดูนะครับ อย่างแรกใส่กระดาษให้เรียบร้อยนะแล้วเราก็เชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยเลย อ่ะอันนี้ผมจะมาทำตัวอย่างนะช้าๆเลยให้ไปที่ขนาดบอร์ดรูปวาดรูปเขาว่าไม่ได้อัพ iPad มาที่700คูณ900นะ เสร็จปุ๊บ ให้กดยืนยันปรับภาพสักนิดนึง แล้วอันนี้เราต้องหมุนภาพกลับด้วยสมมติว่าด้านนี้นะมันจะปริ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งเรากลับก่อนเลย พอเสร็จปุ๊บให้มากดคำว่าแยก ปรับตรงนี้นะครับให้เหลือ22เนี่ยจะได้เป็นภาพเต็มหลังแบบ